คุณรู้หรือไม่ว่าไอโอดีนเป็นสารอาหารที่จำเป็นกับร่างกาย จึงมีการเสริมไอโอดีนลงในเกลือบริโภค เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยได้รับไอโอดีนเพียงพอ ว่าแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเกลือที่ใช้อยู่ มีไอโอดีนคุณภาพตามมาตรฐานหรือเปล่า วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับชุดทดสอบ I KIT เครื่องมือที่ใช้ง่าย รวดเร็ว และช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่า เกลือของคุณมีไอโอดีน ตามมาดู เจ็ด ขั้นตอนง่ายๆ ไปพร้อมกันค่ะ ชุดทดสอบ I KIT คือชุดทดสอบไอโอเดตในเกลือเสริมไอโอดีน โดยในชุดทดสอบจะมีอุปกรณ์ได้แก่ น้ำยาทดสอบ ช้อนตักเกลือ และแผ่นพลาสติก ซึ่งชุดทดสอบ I KIT มีวิธีการใช้งาน เจ็ด ขั้นตอน ดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมตัวอย่างเกลือที่ต้องการทดสอบ ถ้าเกลือเม็ดใหญ่ให้บดให้ละเอียดก่อนนะคะ เมื่อเตรียมเกลือเสร็จแล้ว ใช้ช้อนที่ให้มาตักเกลือให้เต็มขอบช้อนพอดี อย่าให้พูนช้อนค่ะ ขั้นตอนที่สอง เทเกลือลงบนแผ่นพลาสติกที่มากับชุดทดสอบ ขั้นตอนที่สาม เขย่าขวดน้ำยาให้ส่วนผสมเข้ากัน และหยดน้ำยาสามหยดใส่เกลือที่อยู่บนแผ่นพลาสติก ขั้นตอนที่สี่ ผสมน้ำยาและเกลือให้เข้ากัน โดยใช้ปลายช้อนคนเป็นวงกลมขนาดเท่าเหรียญบาท ขั้นตอนที่ห้า รอผลของสีจะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงห้า นาทีนะคะ ขั้นตอนที่หก อ่านค่าไอโอเดตโดยเทียบกับค่าของแถบสีมาตรฐานบนกล่องค่ะ หรือค่าระหว่างแถบสีมาตรฐานคือ สิบถึงยี่สิบ ยี่สิบถึงสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบ และ สี่สิบถึงห้าสิบ พี พี เอ็ม ข้อควรรู้ เกลือเสริมไอโอดีนควรมีปริมาณไอโอดีน ยี่สิบถึงสี่สิบ พี พี เอ็ม ที่อยู่ในรูปของไอโอเดตค่ะ ข้อควรรู้ เกลือที่ทดสอบได้ต่ำกว่า ยี่สิบ พี พี เอ็ม และเกิน สี่สิบ พี พี เอ็ม ถือว่าไม่ได้มาตรฐานนะคะ ขั้นตอนที่เจ็ด ล้างแผ่นพลาสติกและช้อนให้สะอาด เพื่อเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ค่ะ ข้อควรรู้ เกลือธรรมชาติ ทั้งเกลือสินเธาว์และเกลือทะเล มีไอโอดีนเพียง หนึ่งถึงห้า พี พี เอ็ม ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ร่างกายจึงควรได้รับเกลือเสริมไอโอดีน ในปริมาณที่ได้มาตรฐานคือ ยี่สิบถึงสี่สิบ พี พี เอ็ม ค่ะ